สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในรายวิชาดนตรีนะครับ วันนี้เป็นคาบแรกเลยที่เราเรียนวิชาดนตรี เราก็จะไปเริ่มกันที่ อ่าแหล่งกำเนิดเสียงและคุณสมบัติของเสียง เสียงเราได้ยินอยู่รอบตัวตลอดเวลาเลยใช่ไหมฮะนักเรียน เสียงเราได้ยินรอบตัวอยู่ตลอดเวลาเลย เนี่ยอย่างเสียงที่ครูพูดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเสียง อ่าเสียงตบมือเป็นเสียงไหมลูกอ่าทีนี้เรามาดูว่า และเออเรามาดูว่าเสียงเนี่ยมันเกิดได้จากอะไรบ้าง มีกี่หมวดหมู่นะฮะ อ่าอันที่หนึ่งเลยคือเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ ได้แก่อะไรบ้างลูก สุนัขหรือว่าหมานั่นเอง หมาร้องไงห้อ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 งใช่ไหมฮะหมาร้องไงฮี ฟ้าร้องเปียงใช่ไหมฮะ อ่าอันที่สองคือเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมฮะเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นคืออะไรบ้าง เสียงกริ่งอ่ากริ่ง เสียงเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกเสียงแก้วแตกเพ่ง เสียงอะไรได้อีก อ่าที่มนุษย์สร้างขึ้นอ่าเสียงปรบมือก็ได้ อ่าใช่ไหมฮะ เสียงอะไรเสียงเคาะโต๊ะได้ไหม อ่าได้เหมือนกันนะฮะทีนี้อย่างที่สาม อ่าเสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรี ได้แก่อะไรบ้างลูกก็เครื่องดนตรีทุกชนิดนั่นแหละ อ่าอันนี้เช่นจีงระนาดกับตะโพนอะไร อ่าเครื่องดนตรีเนี่ยมันก็จะมีสี่ประเภทใช่ไหมลูกดีดสีตีเป่าแต่ละเสียงเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปแต่อันเนี้ยเราไว้เรียนในคาบหน้านะฮะวันนี้เราจะมาเอ่อเรียนกันในเรื่องเสียงที่เกิดจากธรรมชาติเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็เสียงที่เกิดจากเครื่องดนตรีส่วนประเภทของเครื่องดนตรีวันเราไว้เรียนในวันหลังนะลูกนะ อ่าทีนี้แบบฝึกทักษะ แบบฝึกทักษะให้นักเรียนทำใบงานนี้นะคะตัวชี้วัดสสองจุดหนึ่งปจุด สองทับหนึ่งนะคะจำแนกแหล่งกำเนิดเสียงจากเสียงที่กำหนดอ่ารูปร่างหน้าตาใบงานเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวครูจะเปิดเพเออเดี๋ยวครูจะเปิดเสียงแต่ละเสียงให้ฟังนะฮะและนักเรียนก็เขียนตอบ ว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินเนี่ยเสียงอะไรนะฮะ เสร็จแล้วนักเรียนก็วาดรูปเออระบายสีตรงนี้ให้สวยงามนะฮะแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูอ่าเราไปดูกันเลยเราไปดูทีละเสียงนะฮะ เสียงที่หนึ่ง เสียงอะไร ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกคือเสียงอะไร อ่า เอาใหม่นะ เสียงอะไร อีกเสียง เสียงที่สอง อ่า เสียงที่สองเสียงอะไร เรามาดูเสียงที่สาม อ่า เสียงอะไร เสียงที่สี่ อ่า เสียงที่ห้า อืม เสียงที่หก เสียงที่เจ็ด อ่า เสียงสุดท้ายเรามาดูกันว่าเสียงอะไร อ่า <coughs> โอเค <coughs> ก็จบไปแล้วนะ นักเรียนฟังเสียงที่ครูเปิดให้ฟังตะกี้นี้ แต่นักเรียนก็นึกว่าเสียงก๊อกก๊อกก๊อกฮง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 ชิงฉับเนี่ยเป็นเสียงอะไร นักเรียนก็เขียน แล้วนักเรียนก็ส่งมาให้ครูได้เลยค่ะ ถ่ายรูปส่งครูระบายสีเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ